เพื่อนเอากาแฟมาฝากค่ะ ขนมด้วยนะคะ วิ่งหยกนะคะ
ตายแล้ว
ค่ะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ปลาบะดูกับไก่หมักค่ะ ขนมแกงเขียวหวานขนมจีนจ้า กินให้หมดนะคะพี่อาร์ต ยังใส่กระเป๋าค่ะหมดหรือยังคะหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะหมดหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะ หางกับขาค่ะ แล้วก็หนังค่ะ ตุ๋นแล้วนะคะไปทำน้ำซุปเอง อยากมาเอาวันนี้วันที่ยังซุปไม่เสร็จ อันนี้นะคะ พะแนงเนื้อตุ๋นที่อร่อยที่สุดในสามโลกค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเทหม้อเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเนื้อกุระบาทเอาไปหนึ่งกะละมังค่ะ
ค่ะของฝากจากเพื่อน
เอาบนบนใหม่ดิบนใหม่ดิ
คนบ้าอะไรก็ไม่รู้หลอกล่อให้มามาถึงก็มาให้กินกินแล้ว